เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับ เรากลับมาอยู่กับเกม Call of Duty Infinite Warfare ใน part ที่ 3 นะครับ part นี้เนี่ยก็หลังจากที่เรามาเข้าคลังอาวุธเรียบร้อยนะครับ เก็บปืนเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังมาบุก เหมือนกับมาส่งภารกิจมาป้องกันฐานนะครับ มาเอาของอะไรสักอย่างหนึ่งก็ มาเริ่มเล่นกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้เราได้ปืนมานะครับ มีทั้ง shotgun นะ มีปืน shotgun นะครับ แล้วก็มีปืนแบบ เดี๋ยวมีกี่ปืนเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันมีกี่ปืน มันมีปืนใหญ่ อันนี้หนึ่งปืน แล้วก็มี shotgun มี shotgun หนึ่งปืน โอเค แล้วก็ปืน เดี๋ยวนะ โอ้โห บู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  เฮ้ย ปืนนี้มันนี่วะ ไม่โดนเว้ย สงสัยต้องเอา shotgun ไปบู ขอเก็บกระสุนก่อน โอเค ไม่ตายเลยอะ <laughs> อุ้ยเจ็บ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  อะไรปืนเก็บระเบิดเก็บระเบิด โอเค เรียบร้อย อุ้ย โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด ไม่ค่อยชอบปืนเนี้ย ขอปืนนี้ได้ไหม อ๋อ sniper ครับ นี่ปืน sniper โอเค โอเค เรียบร้อย ชอบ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  เราเป็นคนชอบเล่น sniper แล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว มีปืนอะไรเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว โห ไม่ชอบ shotgun เลย เรียบร้อยครับ เก็บแล้วเรียบร้อย นี่แหละ โอ้ย ปืนนี้แม่งโหด โหดจริง ปืนนี้แม่งโหดจริง เอาเล่นกับ sniper แล้วกัน อันนี้เพื่อนเรานี่หว่า เอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยครับ มี react มี react Shock armor นะครับโอ้ยเดี๋ยวใครยิงใครยิงใครยิง เปิดประตู ก่อนเปิดประตู
That was a grenade, Reyes.
อ้าวอีธานนี่ว่ะ ใครยิงเนี่ยยิงตอดอยู่นั่นแหละหาไม่เจอนะแดงๆ เรียบร้อย โอเค โหเหลือกระสุนแค่ไม่กี่นัดเอง เรียว โหดโหดจริง โหดจริงจัง
Hangar secure. What? Bring it in.
โอ้โห ปืนเมื่อกี้นี่โหดร้าย โหดร้ายที่สุด โอเค ต่อ
Good to see you, Marines.
เขาบอ กว่า
I see jacks with our names on them.
ดีใจที่เจอนะครับทหาร
Get that unlocked, Trooper.
Roger, LT.
โอเค เปิดประตูด้วยทหาร เราเหรอเราหรือเขาอ่ะเราสิ
You got clearance for launch prep?
I do, ma'am.
Fire us up for send-off.
What's your course of action?
เขาบอกว่าพักที่นี่
We're gonna board a SetDef capital ship and take it down.
สักแป๊บหนึ่งนะครับ
Ground phase of this operation is over, Sergeant.
ไหนมีอะไรให้เก็บบ้างไหม
Scars are going airborne. Time to earn your wings.
You got some spine, Captain.
ไม่มีอะไรให้เก็บ เลย
My guys, hold this rock. We'll send your exfil.
Let's get that elevator moving.
เขาบอกว่าเราถึง เวลาที่ต้องไปแล้วนะครับ
What are my orders, Captain? Falling with us, Ethan. Yes, sir.
ไปเลยดีกว่า
Omar, you're with Salter. Ethan, you're up with me.
This ain't no drill, Captain. Leave the bot. Take a Marine.
I've chosen my team, Sergeant.
เขาบอกว่าฉันจะเลือกลูกทีมเองนะครับ
Appreciate the confidence, sir. Let's get off the ground.
เฮ้ยได้ขี่เครื่องบินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดีดีดีอยากขี่เครื่องบินนะฮะ นี่ลำนี้ของเรา แล้วโอเค ภาคก่อนๆนี่ไม่ค่อยได้ขับเครื่องบินนะครับ หาได้ยากในเกม Call of Duty นะพูดจริงๆเลย
Nozzles are good, engine's good.
เขาบอกทุกอย่างดีนะครับเครื่องยนต์ก็โอเค พร้อมจะบินแล้วหูข้างนอก
Secure the base, then we assist Tigris.
Roger.
ยิงขนาดนี้เลยเหรอ
Go for launch.
โอเค กดชิปเพื่อบินนะครับ
Only way we're holding this board is reclaiming air superiority.
โอ้ใครยิง ใครยิง
Let's clean this up and drive SetDef out of this airspace.
ยิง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  ยิงโอเคล่วงไปหนึ่งตัว ฮึบศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหน
Shoot 'em.
เจอแล้ว โอเคเราจะตามเข้าไปนะครับ เฮ้ยเรียบร้อย
Two down.
Reinforcements, stay sharp. That all? I'm on four.
He's bugging out.
โอเคล่วงอีกหนึ่งลำ ล็อกเป้าครับล็อกเป้าล็อกเป้ายิงล็อกเป้ายิง โอเคล่วง พุ่งไปหาลำนั้น โอ้ยโดนระเบิดครับปล่อย flare ปล่อย flare
Their missiles are guided. Coast Guard jacks aren't set up for this.
โอเค ล่วงไปแล้วอีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Bogey down. Position marked. Supply drone inbound.
ปล่อยโดนปล่อยโดนปล่อยโดน
We're losing ground support.
มา
Locked and loaded. Scars, hit him with your missiles.
What's your status?
Sweep it up, base is almost clear. Few more left.
โอ้ยยิงจรวดได้
Go help Tigris.
โอเคสอยรัวๆเลยฮะ โอ้เมื่อกี้มาปล่อยโดนมีอีกลำนึงอีกลำนึงอยู่ไหน
Scars, we got Ajax in the battle zone.
โอ้ยปล่อย flare ปล่อย flare ปล่อย flare ก่อน ปล่อยยิงจรวดยิงจรวดโอเค โอ้ยโดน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  บินย้อนกลับมา
All teams, fire on those gunships! Target their weapon systems!
โอ้ ยิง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  นี่โคตรบินโฉบเฉี่ยวเลยเนี่ย โอ้โห โอเค จัดการได้แล้วครับ เขาบอกเราทำได้ดีนะครับเราช่างบินโฉบเฉี่ยวจริงๆเลย
For orbital launch.
ไหน Moving to launch point ตรงไหน ต้องบินไปตรงไหนเดี๋ยวนะ
Good work, Marines. Get a transport set. We'll link up at Retribution.
โอเค
Sergeant. Good luck up there, LT.
โอเคชาร์จชาร์จชาร์จพุ่งครับตามเข้าไปเราจะไปดาวไหนกัน
Taking port engine damage.
ดูดี กว่า
Request immediate support.
Actual Raider is inbound to board and disable enemy warship. Stand by.
What's your infill plan, Captain?
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้แผนเราหน่อยนะครับ
Port side bow and 0G to the bridge.
เขาบอกว่า เราจะไป บุกเข้าไปตรงจุดศูนย์กลางนะครับตรงนั้นนะครับ
Down the exit through the cargo bay.
เราก็ให้หนีออกมาทางคาโก้นะครับเขาบอกว่าโอเครับทราบเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ทางให้
Tigris engages when we're clear.
มา
Eyes on. Tigris, we're visual.
โอ้โหมีแต่ซากยานปรักหักพังนะฮะ
On you, Fever. I see it.
เขาบอกให้ระวังด้วยนะครับ อุ้ยบินหลบชบ เฉียว
Coast Guard Jack is down.
อุ้ยเพื่อนเราโดนยิงเพื่อนเราโดนยิงโอเค
1-1 is away.
เข้าไปแล้ว
Right, let's get there.
โอเค โอ้โหมี
Actual, we need suppression on these scouts. Keep pushing!
ฮึบ โอ้โหยัดระเบิดใส่เขาเลยเหรอ ฮึบนี่เนี่ยเราเล่นสายมีลีครับ นี่แหละแทงเอาให้หมด ไปไหนมานี่ โอ้โหโหดร้ายครับเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณที่สุด โอเค มาจะไปไหน นี่เนี่ยยัดระเบิดเลย ฮึบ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 หลบหน่อยหลบหน่อย
Copy.
โอเคขอเปลี่ยนปืนสักหน่อยครับเปลี่ยนปืน
Tigris, we are exterior of the bridge, preparing to breach.
สักหน่อย
Copy. Standing by.
โอเคได้ปืนแล้ว โอเค อ้าว เปิดประตู โดนดูดออกนะครับ นอก อวกาศ
Force in, let's go!
เราใส่ชุดอวกาศอยู่นะครับ
Staff Sergeant, cover the exit. Ethan, shut down primary weapons.
ลอยครับลอยลอย
Scope the windows.
เอ้ยมีปืนไหมเนาะโอเคปิดประตูแล้วครับตอนนี้
I'll get the CO's card.
ให้ทำอะไรอ่ะตอนนั้นกดอะไรได้ อ๋อเอาการ์ดครับเอาการ์ดเอาคีย์ การ์ด
Tigris actual, primary weapons down, moving to secondary.
เอาคีย์การ์ดมาเปิดประตู
Roger that.
Down the elevator shaft, go!
โอ้โหเป็นเกมที่ระทึกตลอดเวลา ไม่มีใครใช่ไหมไม่มีโอเค ย่อบุกครับย่อบุก ค่อยๆไปค่อยๆไป
Check fire. They don't know where we are.
อ๋อเช็คปืนเช็คอะไรดีๆนะครับโอเคเพื่อนเรา cover อยู่ ตามไปตามไปค่อยๆเดินครับ
Combat controls through here. One deck down.
Copy. Get it open.
อ๋อโอเค
Got movement.
Light 'em up!
อุ้ยกระสุนหมด
Down. Enemy has not been located.
โอเค
Out, Ethan. Shut down secondary weapons.
Check.
ปืนนี้ปืนอะไรเนี่ยดูก่อน ไม่ชอบปืนแบบเนี้ย
Aboard, Captain.
ไม่ชอบเป้าอ่ะไม่ชอบเป้า นะขอเก็บปืนก่อน ไม่เอาเป้าอย่างเงี้ย ได้ไหมเนี่ย แฮกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเลือกปืนนะครับ แต่ทีแรกก็ชอบ sniper นะ
Weapons are locked off. Let's go.
โอเคครับตอนนี้เขาบอกอาวุธล็อกอยู่ นะ ครับ
Looks like enemy warship positions. Can you pull it?
โอเคมันเหมือนกับเป็น
Solid.
ตำแหน่งของยา
Let's go.
ลบนะครับ
Tigris actual, weapons are down. Moving to exfil.
เอาปืนก็ได้ไม่มีกระสุนเดี๋ยวมันก็คงมีที่เติมกระสุนละมั้ง มั้งนะ
Scar team, be advised, Ares is spooling to jump from the combat zone. Get your team off that ship now, Captain.
อ้าวนี่ไง กระสุนอยู่นี่
How much time have we got?
3 minutes, max.
Tigris actual, go weapons free.
Roger.
โอเค
Danger close. Danger close.
Through the doors, go!
เดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็น ไอ้หนีแล้วเหรอ โอเคหมด โอเค หมดยัง โอ้โหยังไม่ตายเหรอ
Hold up!
ป่ะเหลืออีก2 นาทีครับเหลืออีก2 นาที2 นาที นั่นแหละเรียบร้อยเรียบร้อย headshot หมดยังหมดยัง
12 o'clock!
โอเค เคลียร์นะครับ
Actual, Ares jump is imminent. We can't hold back any longer.
ประตูไหนอะ
Switch to the control room. Move out.
โอเค
Squad, clock's ticking down. We gotta move.
โอ้โอ้โอ้โดนยิงแหลกเลย โอเคหมดหมดหมด เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Depressurizing. Grab hold.
มา เปิดประตู โอเคดูดหมดเลย ดูดไปหมด
Tigris, we need birds.
Copy. Sending jackals.
เฮ้ยไปไหน จิบไปไหน
Copy, load up.
ล่องลอยครับล่องลอย โอเค
Turn a bird.
เป็นภารกิจง่ายๆนะ ครับ
Tigris, scars are clear.
Copy clear.
โอเค
Engaging. Weapons loose.
ฝั่งตรงข้ามอาวุธพังกันนะครับโอเค
Mission accomplished, Tigress.
เขาบอกทำได้ดีนะครับทำได้ดีครับ มาลงจอดลง จอด
Stratcom has cleared Tigris to proceed with tasking outside this AO.
นึกถึงสงคราม อวกาศเลยนะเนี่ย
No doubt our paths will cross again. We're all there is to keep the enemy away from home. Fly safe, Captain Reyes.
โอเค landing อย่างสวยงามนะครับ
Roger, patch it.
เขาบอก Admiral เรียกเราไปคุยนะครับเดี๋ยวเราไป
Commander Reyes,
คุย เราเพิ่งมาจอด
Stratcom decrypted a fleet transmission from Admiral Koch broadcast 6 hours before the attack.
Roger, Admiral. Go ahead.
อ๋อนี่คือภาพ ของเขานะครับ6 ชั่วโมงก่อนเริ่มโจมตีนะครับ มันเป็นคำพูดปลุกระดมนะฮะเมื่อกี้ โหลด เขาบอกโลกของเรานะครับเพิ่งจะเริ่มต้น ตอนนี้มันตายไปแล้ว แล้วมัน เขาเรียกว่า เหมือนกับโลกเรามันไม่แข็งแกร่งพอที่จะแบบปลดปล่อยนะครับให้ฟรีอะไรประมาณนี้ ก็บอกถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาช่วยกันนะฮะ
Stop until they take our world. This may be our last stand.
โอเค
Ship repair updates for you, sir. Hangar deck is back online.
Good news.
เหมือนกับให้มาดูความเสียหายของยานเรานะครับ
Sergeant Omar, assist him with the AAR. Yes, sir.
I've got it well in hand, Captain.
No doubt you do. You've got your orders, Ethan. Yes, I do, sir.
โอเคครับเขาบอกอีธานก็ทำตามหน้าที่ไปนะครับ
Shame to miss that.
My money's on Omar.
I got Ethan.
You boarded an enemy airship?
Cannot confirm or deny that, boss.
I'll take that as a yes.
Take that as a
เขาก็บอกว่าเป็นไงเราบินไปในหาศัตรูมาเหรอ ประมาณนั้นนะครับ
Upstairs, Reyes.
เป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
Couple ways this plays out.
Tell me.
Well,
เขาบอกมีเรื่องจะคุยนะครับเขาบอกไหนบอกมาสิ
Ops.
Or
Or SetDef cuts us off with a blockade and we never see home again.
เขาพูดถึงภารกิจที่จะส่งเราไป
I know.
นะครับเขาบอกว่า มันเหมือนกับมีอยู่2อย่างนะครับก็คือแบบเขาต้องจะส่งเราไปตายหรือเปล่าแล้วเราจะไม่ได้กลับบ้านมาอีกนะครับเลเยสตัวเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่สิเราต้องกลับมาได้นะครับ
No
No news is good news หมายความว่าการไม่มีข่าวคือข่าวดีนะครับ
Ain't gonna cut it today, Raider.
เป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะครับ
Helm come left, steer course 270.
Aye, sir.
What's the update on that intel?
เขาบอกไหนมีอะไรอัปเดตให้เราฟังบ้าง
Ready.
มีรูตรงนี้เหรอ
Captain. Engineering and bridge sifted through Ethan's hack from the seizure. It's a gold mine, sir.
What we got here?
เขาบอกว่าเขาแฮกข้อมูลมาได้นะครับ
Tigress, the others.
เขาเห็นจุดแดงๆนั่นไหม
Those are enemy tubs.
Each SDF ship tracks every other in its fleet. Now, we've pinpointed some of their positions. We could assault at your discretion, sir.
เหมือนกับตำแหน่งฐานของศัตรูนะครับที่เราจะต้องเข้าไปทำลายหรือเปล่า
Enemy vessels. Where shall we engage, sir?
นี่คือตำแหน่งที่เรดาร์เราจับได้นะครับ อ๋อนี่คือเหมือนกับเป็น ภารกิจ อ๋อเหมือนเรื่องเป็นภารกิจนะครับผม อย่างอันนี้ก็คือเขาจะมีแบบ มีประมาณแบบความสำเร็จให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีบอกว่า perk ของเรามีอะไรบ้าง ดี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 เหมือนกับเราสามารถเลือกภารกิจเองได้นะครับ อย่างอันนี้อะไรล่ะ อันนี้ก็บอกว่า จะมีจะก็อัปเกรด2อันนะครับ Most Wanted คือเราต้องไปล่าค่าหัวใช่ไหม เขาบอกมีโอกาสที่จะสำเร็จ 88% อันนี้ล่ะ วันนี้ก็คือหมอมี perk reload เร็วนะครับให้อาวุธ1อันนะครับไปล่าหัว1คน น่าสนใจน่าสนใจ
That intel's gonna pay off big time, Reyes.
เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีเวลาว่างเราก็ ให้เข้าไปเลือกภารกิจได้เลยนะครับเนี่ยขอเดินสำรวจหน่อยแล้วกันดูซิว่ามันบังคับให้เราเล่นหรือเปล่า หรือจะไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะฮะ ไหนสำรวจหน่อยเราเป็นนักสำรวจ ทุกคนดูขมักเขม้นนะครับตั้งใจทำงาน นี่เป็นลิฟต์ที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ ก็ดูแล้ว ไม่มีอะไรให้เล่นนะครับไม่มีอะไรให้สำรวจแสดง ว่าบังคับนะครับว่าให้เราต้องทำภารกิจนี้โอเคครับยังไงใน
Let's go to work, Captain.
part ที่3เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเรามาเลือกภารกิจดีกว่าว่าอยากให้เล่นภารกิจไหนก็นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ดูนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้ว่าอยากให้เล่นภารกิจไหนนะถ้าพี่ดูเนี่ยตอนนี้มีอยู่4ภารกิจนะครับ ให้ดูก่อนนี่คือภารกิจที่1นะครับ Operation Deep Execute นะครับผม นะให้1อาวุธแล้วก็ไปล่า หัว 6 คน
On your orders, Commander.
นะครับภารกิจที่2ก็คือ เอาไหน หาไม่เจอ เดี๋ยวสิ เอ๊ะอันนั้นมันก็มีแดงๆอะแต่ว่า อันนี้อ๋อมาก็คือ ดาวอังคารนะครับไม่มีภารกิจ อันที่2ครับเป็น Operation Decon นะครับผมมีอาวุธ1อันให้ล่าหัว3คนนะครับโอกาสสำเร็จ 87% นะครับภารกิจที่3ที่ให้โหวตกันได้นะครับก็คือ Operation Phoenix นะครับผมโอกาสสำเร็จ 86% นะ ให้ Jackal Upgrade 2 ชุดนะครับแล้วก็ให้ล่าค่าหัว4ตัวนะครับภารกิจสุดท้ายช้อยที่4ก็คือเป็น Operation Taken Danger นะครับผม โอกาสสำเร็จ 91% ให้อาวุธ1อันล่าค่าหัว1คนนะครับ perk ที่ใช้เป็น reload กระสุนเร็ว โอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นภารกิจไหนสำหรับ part หน้านะครับสามารถโหวตกันได้ใต้คลิปนะครับยังไง part นี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในซีรีส์นี้นะครับนะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเกมแนวที่ทุกคนชอบแต่หมอคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะภาพก็สวยงามดีครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์กันแล้วก็สำหรับการ live รายการอื่นๆเนี่ยสามารถกดลูกกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ได้นะครับเพื่อกดแจ้งเตือนได้ตลอดเวลาโอเคงั้นคลิปนี้ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนทุย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
I got bullets I don't want to take home.